อันนี้เป็นไส้เกี๊ยวเยอรมันจ้ะ Maultaschen ไทย Füllung เนาะ
Mhm.
Maultaschen Füllung อันนี้เป็นหมูจ้ะเป็นหมูเป็นทุกอย่างสูตรมาตรฐานสากลเลยจ้ะสูตรดั้งเดิมสูตรมาตรฐานสากล สูตรดั้งเดิมจ้ะ ยัดฟัดกันซะ ลูกขำแม่แม่ว่าผิด พอกันสองคนสอนจากอันบุนี่ อันนี้ก็สิเป็นพวกไอ เป็นหมูของ Vegan จะเอาต่อยเอามาประยุกต์เอาแล้วก็ใส่เป็น เต้าหู้ขาวปั่นกับน้ำมันใส่น้ำไปนิดนึงให้มันเข้มข้นจ้ะ ใส่นี่มีอัน ผัก อีหยังเนาะ Spinat ผักที่ป๊อปอายกินน่ะคือภาษาไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้เด้อจ้ะ แครอท แล้วก็ผักป่าที่อาต้อยไปเก็บกันเนาะเป็นต้นหอมป่า เอามาใส่ประโยชน์ได้หลายเลยจ้ะ แล้วก็กระเทียมป่าอยู่ต้นหลังผ่านอาต้อย เอามาประยุกต์มื้อนี้ ประหยัดเงินไปได้หลายเลยจ้ะบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเขา เกี๊ยวเยอรมันจะเป็นเพื่อนเบิ่งอันนี้ก็เป็นไส้ของ Vegan มันห่อกันงามบ่เห็นบ่ ก็ใส่แผ่นเกี๊ยวบ้านเฮาจ้ะนี่จ้ะ ใช้แผ่นเกี๊ยวบ้านเราห่อ เจซี่คันคูด
Deine Frau.
มันบ่มีอันแป้งของอหยังเนาะเกี๊ยวเยอร ของเยอรมันบ่มีแบบเป็นอัน Vegan มีแต่แบบไข่ก็เลยใส่เป็นของไทยเอา เนี่ยจัดเกตเอาอย่าง ใส่น้ำแปะเอา อ๋อแดนนี่ทำอย่างนี้เหรอ
Mhm.
สวยเหมือนกันลูก นะ ไอเดียเด็กฝรั่งพากันเฮ็ด <laughs> ให้เขาห่อ หมดแล้วนี่ หนูไม่เอากระดาษอันนั้นรองไม่ชอบอ่ะ
Ach so, ja, egal.
มันจะ ว้าว สวย ปฏิ อ่าฮะนกมา
Ja, mit Hilde, ich glaube so.
เทคนิคอ่า ไปเจซี่
Stimmt. Jetzt kommt der Druck. Immer wenn Kamera da ist.
Profi.
Oh, jetzt kommt keine.
Die sind einfach, gell, ja.
Mhm. So.
เอา fertig เอา Profi ว้าว อันนี้เป็นเกี๊ยวเยอรมัน
Ich arbeite, ich muss noch arbeiten, ich muss noch Maultaschen machen.
เริ่มห่อเกี๊ยว เยอรมันขึ้นแล้วจ้ะ
Hä?
Wir müssen noch arbeiten, ich muss noch arbeiten, ich muss Maultaschen machen.
Ja, passt. Genau Ding.
อันนี้ก็เป็นเห็นบ่นี่อันนี้เป็นเกี๊ยว Vegan Maultasche Vegan ห่อของเพิ่นแล้วแล้วก็มาห่อของแม่บัดนี้ ของแม่สิหลายเนี่ยเพราะว่าอันมื้อนี้อาต้อยเฮ็ดเพื่อคุณป้านำคุณป้าปีก็ได้อาต้อยไว้เพิ่นเฮ็ดเนาะกระสูตรเพิ่นนั่นแหละจ้ะแต่เป็นยองของอาต้อยแซ่บกว่า
Mhm.
Meine schmeckt besser. ซอยกันเนี่ยถ้าบ่ได้
Hochgenommen, kannst nicht verstehen, was
สองคนนี่ซอยเพื่อนๆเอ้ยอาต้อยแย่เพราะว่าอาต้อยยังมีอาการปวดฟันอยู่ว้าวเกี๊ยวเยอรมันต้มเสร็จแล้วจ้ะอาต้อยลืมถ่ายคลิปตอนลูกลูกห่อกันมัวแต่วุ่นอาต้อยต้องเร่งทำเวลาเนาะมาถ่ายตอนต้มแล้วจ้ะอาต้อยใส่วิธีต้มเอาจ้ะจะอาต้อยใส่ต้มไปแนวนี้จ้ะต้มน้ำตรงนิ่งแล้วจ้ะคือเฮาอันต้มลูกชิ้นน่ะจ้ะน้ำเดือดบ่ได้จ้ะเพราะถ้าน้ำเดือดหลาย แป้งเฮามันสิบานจ้ะต้มประมาณ7นาทีจ้ะ7 ถึง 10นาทีแล้วแต่อันใหญ่อันน้อยเบิ่งมื้อนี้ก็ได้ประมาณ100กว่าอันจ้ะอันนี้อาต้อยก็ใส่เป็นถุงไว้จ้ะถุงละ10อัน10อันจ้ะแล้วก็ไปฝากคุณป้าจ้ะถ้าไปคุณป้า3ถุง30ตอนเนาะแล้วเหลือนั่นอาต้อยก็สิเอาเก็บอัดช่องฟิตไว้เอาไว้กินอาทิตย์หน้าจ้ะเพราะว่าทุกหน้าที่เป็นคาร์ไฟท่าเขาสิบ่กินเนื้อสัตว์กันก็กินปลาหลังจากวันศุกร์จังสิกิน Maultaschen กันเนาะ